สวัสดีค่ะครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ The Sixth Sense Talk Talk ข้างกองนะ วันนี้เนี่ย ฟิล์มอ้าปากค้าง
มาแล้ว
อยากรู้ไง มีความคิด
<chuckles>
มีความสงสัย
อะไรก็ไม่รู้สงสัยอะไรก็ไม่รู้ เออ เป็นเรื่องของการปล่อยปลา
อืม
สงสัยอะไรคุณ
สงสัยว่าทำไมต้องเป็นปลา
เออ
สัตว์อื่นไม่ได้เหรอ
ได้จะปล่อยแล้วก็ปล่อยไป
ปล่อยได้หมด สัตว์ทุกชนิดเราปล่อยได้หมด
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ คือผมเคยเห็นอย่างนี้แล้วกัน ผมเคยเห็นว่าอย่างที่ฟิล์มสงสัยมาเนี่ย
ครับ
คืออย่างบางบางที่ที่ผมไป เขาจะเน้นมากเลยเรื่องการปล่อยปลา
อืม
แล้วจะมีมีบทสวดหรือบทที่จะแบบว่าอาราธนาผมใช้คำนี้ได้ไหมในการที่จะปล่อยปลาไป
อืมอืม
ซึ่งเขาบอกว่าในการปล่อยเนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณไหลลื่นทำให้ชีวิตคุณไม่ใช่ไม่เหมือนปลาไหลดิไหลลื่นแบบเหมือนไหลเหมือนน้ำ
เหมือนปลาไหล อ๋อ อ๋อ
อ่า สามารถจะให้เงินทองไหลมาเทมาได้อ่าในทางฮวงจุ้ยน้ำสำคัญใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการปล่อยปลาก็จะทำให้เงินทองไหลมาเทมาอะไรอย่างเงี้ยปล่อยกรรมตัดกรรมหรืออะไรอย่างงี้ได้
จริงๆต้องดูด้วยนะว่ามันไหลยังไงนะ
อ่า
ถ้าคือปล่อยปลาแล้วต้องมีสตินะถ้าปล่อยปลาแล้วไม่มีสติมันก็ไหลถนนก็ลื่นเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
เออเพราะฉะนั้นต้องมีสติอย่าไปคิดว่าปล่อยปลาเดี๋ยวแล้วมันจะรอดนะ
อ่าอ่าอ่า
เออนึกออกไหม
อ่า
คือทุกอย่างมันต้องทำด้วยด้วยสติอะแล้วก็หนูคิดว่าทำไมถึงต้องปล่อยปลาก็เพราะปลามันง่ายอะถ้าให้พี่เจไปปล่อยนกยูงที่ฟาร์มโชคชัยพี่เจทำได้ไหม
เออ ได้
อ่ะลอง
<laughs>
คือแสดงว่าที่วัดคือมีท่าน้ำ
เนี่ย
อ่า
อืม
อ๋อส่วนมากวัดติด
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่วัดติดน
น้ำไหม
ส่วนใหญ่วัดติดน้ำ
้ำ
อ่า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 วัดติด
อ่า
หรือเปล่า
น้ำเขาก็เลยปล่อยปลา
ใช่หรือไปปล่อยแบบอ่ะไปปล่อยไฮยีน่าที่ซาฟารีเวิลด์อย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ไม่ได้อีกก็โดนตำรวจจับอีก
อ่าอ่า
อืม
งั้นแปลว่าคุณออฟกำลังจะบอกว่า เราจะปล่อยสัตว์ชนิดใดก็ได้
อะไรก็ได้
ได้บุญเท่ากันไหม
ได้บุญเท่ากันก็หนึ่งชีวิตเหมือนกัน
อ่าฮะ
เป็นบุญแล้ว
อือฮึ
อืมขอให้ได้ทำเถอะ
ครับพี่โอว่าไงฮะ
นกล่ะ
เหมือนกัน
อืม
สัตว์ทุกชนิดเนี่ยก็มีหัวใจเขาเกิดมาอยู่แล้วมีรูป
ครับ อืม
มีรูปมีนามมีวิญญาณอยู่แล้ว
อืม ครับ
อ่าจะปล่อยสัตว์อะไรก็ได้อยู่ที่เจตนาของเรา
อือฮึ
แล้วก็ใจของเรา
ครับ
อ่าฮะถ้าเราเลือกมันก็จะกลายเป็นจริตเรา
อืม
ใช่
เฉพาะเจาะจงอีก
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นอะไรที่เราอยากจะปล่อยที่เขากำลังจะถูกอย่างปลาเนี่ยเราไปตลาดซื้อผัก แล้วก็ซื้ออาหาร
อืม
อ่าเข้าไปตลาดเห็นวันนี้อยากทำบุญแล้วคาเขียงเลย
ปลาหน้าเขียง
อืม
อ่าอยากทำบุญแล้ว
เราไม่สามารถปล่อยหมูได้เนาะเพราะหมูมันเป็นเนื้อแล้ว
หมูส่วนมากก็จะซื้อแล้วไปถวายวัด
อ่า
อืม
ไปที่โรงฆ่าสัตว์บางวัดก็จะเป็นวัวซะส่วนมาก
อ่า
อ๋อ
อ่าส่วนมากจะเป็นวัว
วัว อ่
อ๋อ
ส่วน
า
อ่าแต่หมู
ใหญ่วัว
ขายวัวเห็นไหม
เนี่ยไม่ค่อยมี
ควาย
อ๋อครับ
ขายวัว
อือหือ
แล้ว
ปลานี่คือง่ายที่สุดแล้วเข้าตลาด
อ๋อ
อ่า
อือฮึ
คราวนี้พอเมื่อปลาง่ายที่สุดคำถามมาเลยคุณไปเจออะไรในเขียงปลามา
คือไอ้เรื่องบุญเวลาเราปล่อยอะเรื่องหนึ่งแต่เวลา
อ่า
อ่า
เราเราไปซื้อล่ะ
อ่า
เวลาไปซื้อเขียงปลาอย่างเงี้ย
อ่า
เวลาแม่ค้าเขาทุบหัวปลาอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราเป็นคนไปสั่งปลาตัวนั้นเนี่ย
อ่า
อ่า
กับแบบที่แบบ เราซื้อปลาที่มันตายแล้วอะ
อ่า
อ่า
ต่างกันไหม
ต่าง
ต่าง
ต่างปาณาติบาตศีลข้อแรกเลยในข้อ ข้อห้าห้าข้อคือปาณาติบาตละชี้เฉพาะ
อ่าฮะ ครับ อืม
ต้องการมาเป็นอาหารเรา
ตัวนี้เอาตัวนี้
ใช่อันนี้แหละปาณาติบาตละชัดเจน
อืม
ทุบเลย
ทุบเลยใช่
เลือกตัวนี้อยากกินตัวนี้อ่า
กับ อ่าอันนี้คือปาณาติบาต
อืม
อ่า
คือเจตนาละ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วถ้าผมไม่เลือกถ้าผมไม่เลือกเอาเอาตัวไหนก็ได้แม่แม่ค้าเลือกเลย
บริโภค เอ่อก็ เจตนาอยู่ลึกๆทางอ้อม
อืม
อันนี้พวกเลี่ยงบาลี
อ่าทางอ้อม
แต่สุดท้าย สุดท้ายเราก็ไปไปทำให้เขาเสียชีวิตแล้วก็กิน
ตายเหมือนกัน
เพราะถ้าคุณไม่บอกว่าเอาปลาโลนึงเขาก็จะไม่ทุบ
อ่า
เดี๋ยวนะก็ต้องดูต้องดูอีกนะต้องดูลักษณะว่า ปลาที่เราอย่างเช่นถ้ามันใกล้ตาย
อืม
อืม
อ่าใกล้ตายแล้ว
ครับ
หรือกำลังพะงาบพะงาบล่ะ
อืม
อ่าฮะ
ได้ไหม
อ่า
บาปน้อยลงไหมฮะ
คิดว่าบาปน้อยกว่าใช่ไหม
คิดว่าบาปน้อยกว่า
ใช่
อืม
<laughs> เหมือน
บาปมากกว่านะจ๊ะเพราะว่าเราเห็นอยู่ว่าเขาพังงาบพังงาบเนี่ยเรา
เพราะว่าใกล้ตาย
เออ
แสดงว่าเขามีโอกาสที่จะรอดต่อไป
อืม
อืม
กับโอกาสที่เขาจะตายมีค่าเท่ากัน
อืม
แล้วคุณไม่ช่วยเขา
อืม
เขาอาจจะขาดออกซิเจนก็ได้ตอนนั้น
ว่าเมตตาคุณหายไปไหนอ่ะ
ครับ
เออนี่บาปมากกว่าอีก
อืม
แนะนำทางที่ดีซื้อปลาที่ตายแล้วอยู่ใน
ตายแล้ว
ตายแล้ว
จาน
อืม คราวนี้มีคำถามจากภรรยาผม
<laughs> หนูชอบมาก
เขาถามเขาถามว่าสมมุติว่าปลาตัวนี้กำลังพะงาบพะงาบพะงาบอยู่
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปถามแม่ค้าว่าอ้าวมีปลาตัวไหนเสียชีวิตแล้วบ้าง
อืม
จะไปทำกินเขาบอกโอ้ยยังอ่ะตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ย
แต่นี่รวยรินรวยรินละ
โรยรินแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วและภรรยาผมบอกว่าโอเคเดี๋ยวกลับมา
ขอไปเดินสองรอบก่อน
ขอไปเดินสองรอบก่อน
อืม
ไปเดินจนมันตาย
ประเด็นคือ
แล้วก็กลับมาอ่ะโอเคเอาตัวนี้
อ่า
มีคนขายนะรู้ได้ไงมันพังงาบพังงาบ
<laughs> ตั้งใจจะมาซื้ออย่างงี้ตั้งใจมาซื้อ ตั้งใจจะมาซื้อแล้วมัน
ตั้งใจจะกิน
บอกอย่างนี้
พังงาบเออ
ปลา
พ่อค้าเอาปลาโลนึงนะเอาแบบที่ตายแล้วอะแล้วก็เดินเลยเดี๋ยวมาเอาแค่นั้นอะพอ
อืม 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 แล้วเขาพอดีไม่มีปลาที่ตาย
อืม
เรื่องของเขาแล้ว
สมมุตินะเขาไม่มีปลาที่ตายแล้วเขาพอเราเดินรับไป
อืม
โพะโพะโพะ
เรื่องของเขาแล้วเพราะเราบอกเองว่าเอาปลาที่ตาย
ไม่เกี่ยวกับเขา คือคือไม่เกี่ยวกับเราเพราะ
เออ
ใช่
ว่าเราไม่ได้เป็นคนบอก
เออเจตนาเราแค่บอกว่าเอาปลาที่ตาย
เอาปลาที่ตายเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเขาโกหก
อืม เขาจะโกงเราก็เรื่องของเขา
บาปเขาเกิดที่เขาด้วยเพราะเขาฆ่า
อืม
อืม
เพื่อมา
เพื่อบอกเราว่าตายแล้วไง ก็ก็เราจะเอาที่ตายอ่ะ
โกหกอีกนะ นี่โดนโกหกอีกไหม
เขาไม่ได้โกหกก็มันตายแล้วจริงๆแต่เขาฆ่า
อ๋อ
อืม
ผลก็คืออยู่ที่ตัวเขา
อ่าฮะ
อืม
แต่เขาทำเป็นอาชีพ
อืม
เราต้องการว่ามีปลาตายไหม
ครับ
อืม
การกลับมาเนี่ยเขาจะตอบอ่า ถ้าไม่มีเขาจะบอกไม่มีนะ
อืม
อืม
อ่าอาจจะมาดูร้านอื่น
ครับ
อืม
อ่าแต่อาจจะทุบแล้วป๊อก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 เนี่ยเฮ้ยมันตายมีแล้ว
อ่า
อ่าฮะ
อันนี้ก็อยู่ที่ตัวเขาละผล
เพราะฉะนั้นตอนที่ภรรยาผมเดินสองรอบเนี่ยเขาเห็นแล้วว่ามาแล้วอุ๊ยมันยังไม่ตายเลยว่ะ
หุยมาแล้วมาแล้วทุบเลยบาอาตายเลย
เพาะ ตายเลย
ไม่ผิดเพราะว่าเราบอกว่าเอาตัวที่ตายก็มันตายแล้วจริงๆอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
แต่มันตายมายังไงไม่รู้
อ่
อ่า
อืม
าแล้วสมมติเราเดินมาล่ะเขาปลากำลังแบบ เอากูไป
เรารู้ภาษาปลาขนาดนั้น
สมมติสมมติสมมติ
ก็ถือว่า
เขาตายต่อหน้าเรา
สเปสตาไปก็เออก็
อ่
อืม
ถือว่าตายไป
ก็
า
แล้วก็เรื่องของเขา
คือตายแล้ว
อ่าคราวนี้มีอีกคำถามเรื่องปล่อยปลาอีก ปลาเนี่ยสมมุติเวลาเราปล่อย ปล่อยปลาที่เป็นปลาที่กินปลาอื่นๆ
ปลาฉลาม
อืม
พวกปลาดุกอะไรเงี้ย
พวกปลาดุก
มันไปกิน
ปลา
ปล
ปลาตัวอื่น
ช่อน
าช่อน
ชะโด
ผมว่าถ้าใช้คำง่ายๆคือเหมือนไปทำลายระบบนิเวศตรง
ชะโด
อ่าใช่
นั้น
เอออย่างเงี้ยเราบาปไหม
ใช่ เจตนาดี
เจตนาดีนะ
แต่ว่าระบบระ
เจตนาคือไปปล่อย
ระบบระบบนิเวศเสียหมดเลย
อืม
อืม
เจตนา
เหมือนตะภาพอะ
ครับ
ครับ
อืม
ตะภาพเนี่ยที่เราซื้อซื้อปล่อยนะแต่ว่าตะภาพไปทำลายระบบนิเวศนะ
มันกินหมด
อ่า
อืม
มันกินตรงอื่น
จริงๆ ถามว่ามาเจตนาเราดีอยากมันก็อีกส่วนหนึงอยากช่วยชีวิต
อยากช่วยชีวิต
ครับ
แต่มันอยู่ที่ใจกับเจตนามากกว่า
อืม
อืมที่อยากจะช่วย
งั้นแปลว่าเราปล่อยไปโดยที่สมมติเราไม่รู้เรื่องระบบนิเวศ
เราไม่รู้เลย ใช่
เราก็ ไม่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเรารู้ระบบนิเวศว่าถ้าปล่อยไปนี่มันต้องเป็น
ไม่ ไม่เป็นไร
มันตายนะอ่ะ
เอเลี่ยนไปไล่กินตัวอื่นแน่นอน
อ่า อันนั้นอ่านั่นแหละอีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นก็คือเราก็จะไม่สบายใจละหนึ่งอย่างถูกไหม
ใช่
อือฮึ
มันจะเป็นบุญได้ไงถ้าเราไม่สบายใจ
ใช่อันนี้ก็เริ่มเป็น
อ่
อืม
อกุศลแล้ว
า
ใช
อกุศล่แล้ว
ใช่ใจเริ่มละ
อืม
อืม
เฮ้ยเอาแล้วทำไงดีเนี่ยระบบนิเวศก็เสีย
ครับ อือฮึ
อย่างเช่นเอาปลาปลาหมอไปปล่อยแม่น้ำอย่างเงี้ย
อืม
อือฮึ
เอาถ้าหาแล้วมันปล่อยมันต้องตายแน่เลยเพราะปลาหมอมันอยู่น้ำลึกไม่ได้อย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
อ่ะเนี่ยแสดงคุณไม่สบายใจเพราะฉะนั้นไม่ใช่บุญแหละ
ครับ อ๋
อืม
เอา
อ
เหมือนปลาปลาอะไรนะปลาช็อกเกอร์
เอาแล้ว
อ่าค่ะ
อ่าอ่า
ปลาอ่าใช่ครับ
เห็นไหมแต่ก่อนปลาช็อกเกอร์ใช่ไหม
ระบาด
ใช่
ระบาดอ่า
<coughs> เป็น alien
อืม
นั่นระ
species
ระบบนิเวศเสีย
ครับ
อืม
อืมแต่คนก็สรรหาไปปล่อยกัน
อือฮึ
แล้วไอ้ใน
เยอะแยะเลย
ในกรณีที่เขาขายจับปลามาขายจับนกมาขายในกรงที่มันอยู่
อืม
อืม
ในวัดเนี่ย
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย เราเราเราถือว่าเราไปร่วม ไอ้นี่กับเขาไหมเพราะว่าเขาก็ไปจับสัตว์มา
เขาไปจับก็คือเป็นเป็นอาชีพของเขา
ก็คือว่าเป็นเรื่องของเขาไป
อืม
เป็นเป็นกรรมระหว่างนกกับเขาเหมือนกัน
อืม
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 มันเป็นคู่คู่กรรมกัน
คู่กรรม
ครับ
ส่วนเราที่จะมีเจตนาที่ไปปล่อยอยู่ที่เจตนานะเอาก่อนเจตนาไปปล่อยแล้วช่วยเขา
อืม ครับ
อันนี้คืออีกส่วนหนึ่ง
แล้วคราวนี้การการที่ฆ่าฆ่าสิ่งมีชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตอนที่เราเป็นเด็ก
อืม
เราไม่รู้เลยเราฆ่าสิ่งสิ่งนี้ไปแล้วสิ่งสิ่งนี้เสียชีวิตไปมีการยกเว้นเหรอ
อืม เขาไม่เรียกการยกเว้นคือมันบาปเหมือนกันหมด
อืม
คือมีกรรมแล้วมันต้องมีวิบากกรรมเหมือนกันหมดแต่เขาเรียกว่าเป็นการเว้นวรรคเว้นช่วงแล้วกันนะ
อืม
อืม
สำหรับวิบากกรรมที่จะเกิดขึ้นเช่น
อืม
สมมติว่าเรา ชี้ว่าจะเอาปลาตัวนี้จะเอาปลาตัวนี้ในตอนที่ยังเป็นเด็กที่มันว่ายอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมโดยที่เราไม่รู้ว่านี่คือบาปกรรม
เออ
อืม
ถามว่าบาปไหมบาป
อืม
แต่วิบากอาจจะไม่เท่ากับพอโตแล้วมีประสบการณ์มีความรู้มีสติแล้วบอกว่าฉันจะเอาปลาตัวนี้ไปกิน
อืม
อืม
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
อันนี้ถึงอายุเท่าไหร่ครับ
ถึงอายุเท่าไหร่หมายความว่า
จนกว่าจะรู้ตัว
จนกว่าจะรู้ตัว
ก็
รู้ตัวแล้วระลึกได้หรือยังอ่า
ว่าการทำนี้มันบาป
เลยสิบขวบไปเริ่มเริ่มเรียนเริ่มมีความรู้เรื่องการศึกษาสักพัก
ใช
อืม
อ่าฮะ
่
ก็ก็เริ่มจะพิจารณาตัวเองได้แล้ว
ครับ
แต่เป็นเด็กๆเลยเนี่ยเจ็ดขวบแปดขวบอ่าดูคุณพ่อคุณแม่เอาไปซื้อนู่นแล้วมานั่งชี้ๆเด็กเขาไม่รู้
ครับ
อย่าไม่รู้
อ่า
ถ้า
มองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเป็นระหว่าง
อ่า
ปลา วิบากกรรมกัน
ก็เป็นคู่กรรมกัน
คู่กรรมกัน
คือกำลังกำลังจะบอกว่าปลาตัวเนี้ยเนี่ยมีกรรมอยู่แล้ว
อ่ามี
เด็ก
อืม
หมดฮะ
คนนี้มาโป๊ะตายสมมติมาโป๊ะ
อ่า
อืม
ตายแต่เด็กไม่รู้แปลว่าเอ้ยนี่คือกรรมของปลา
ไม่รู้ ใช่อาจจะเป็น
แต่เด็กไม่เกี่ยวแล้ว
ใช่
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าต่างคนต่างรู้เด็กก็รู้แล้วเริ่มโตแล้วรู้แล้วพอไปทำโป๊ะเอ้ยอันนี้ทำกรรมต่อกัน
อ่าทำแต่ถ้าจะบอกเอาความรู้สึกจริงๆกับปลา
อืม
เขาก็มีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นะความรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเด็กทำ
ครับ
อันนี้แต่เราไม่รู้นะเราเราความเราคิดเนี่ย
อ่า
อ่าอันนี้มันก็จะกลายเป็นวัฏจักรละ
อือฮึ
เวียนว่ายตายเกิด
ครับ
อ่าในในเอาหลักศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงเวียนว่ายตายเกิดแล้วคือฆ่ากันไปฆ่ากันมา
อือฮึ ครับ
อืม
อ่าเพราะเราไม่รู้จักกันละ
แล้วในกร แล้วในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าผมใช้เด็กไปซื้อปลาล่ะ
อืม อืม
โอ้โห คนใช้นี่นะ
ครับ
คนใช้ที่ควรนะควรโดนไปสองเท่า
ก็จะหนัก หนักเลยนะเนี่ย
คือหนึ่งคือใช้แรงงานเด็กแล้วเพราะว่ายังไปเสือกให้เด็กทำบาปอีก
หนักเลย
<laughs> ก็เหมือนใช้ยืมมือมือปืนไปฆ่าอีก
ยืมมือฆ่า
เออ
คนหนึ่งเออคนจ้าง
อืม
ใช่
ติดคุก
อ่าเหมือนกันโดนเหมือนกัน
เออ ใช่ไหมลักษณะแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่
อืม
อ่ะ
อ่า
ก็แต่ในทางที่ดี ถ้าเราอยู่ในศาสนาพุทธ
กินปลาตาย
ครับ
อ่าก็พยายามกินของที่ตายแล้วจะดีกว่าก็แนะนำแบบนี้
อืม ครับ
อืม
เออเราละได้เราก็ละงดงดการฆ่า
อ๋อ
ใช่
อืมรักษาชีวิต
จริง
งั้นแปลว่าพวก ปลาหมึกที่กำลังดิ้นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
โอ้โห
อันนั้นตัวดี
อืม
หมึกอะไรนะหมึกช็อตเหรอ
เลยอ่ะบึกอะไรหมึกช็อตอ่ะ
ใช่ครับใช่
กำลังฮิตเลย
กินไปก็ทรมานอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดติดคอสำลักกับเอิกอากเอิกอากสนุกตรงไหน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทรมานชีวิตด้วยทรมานตัวเองด้วยบ้าบอมาก
เออ กุ้งเต้น
โอ้โห
น่ะกีทิ่มเหงือกกันเข้าไป
อ๋อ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 
กินกุ้งเต้นเนี่ย
อาชีพ
อืม
ทั้งชามเนี่ย
อืม
โอ้โห
กับปลาตัวหนึ่งอะ
อืม
ความบาปมันเท่ากันไหม
กุ้งเต้นกี่ชีวิต
ก็นั่นน่ะสิ
สมมติกุ้งเต้น
อืม
มันมันมัน
ประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยตัว
อ่า
อ่า
ก็ก็บาป
ก็หนึ่งร้อยชีวิต
ก็เป็นชีวิตเหมือนกัน
โอ้โหอย่างนี้ไอ้พวกสัตว์เล็กๆนี่
เหรอ นี่ตายหาเมื่อกี้ผมตบยุงไปตัวแล้ว
ตายเลยตายแล้วร้อยหนึ่งชีวิต
เนี่ยหนึ่งชีวิต
อืม
แต่เขาต้องดูว่าความหนักเบาของวิบากกรรมที่จะได้รับมันต่างกัน
อ่า
อืม
เช่น ยุงที่พี่เจตบเมื่อกี้มันมีวงจรชีวิตอยู่เจ็ดวัน
ครับ
อืม
คือมันสามารถทำความสมมติถ้ามันเป็นคนดีนะเป็นยุงที่ดี
อืม อืม
มันจะทำความดีไปอีกได้แค่เจ็ดวัน
อืม
อืม
กับพี่เจฆ่าเต่าซึ่งมีมันมีอายุประมาณร้อยปี
อุ้ย
อืม
แล้วพี่เจไปฆ่ามันสักอายุสามสิบ
อืม
มันยังสามารถทำความดีไปได้อีกเจ็ดสิบปีพี่เจคิดดูว่าอะไรมันบาปกว่ากัน
อืมฮึ อืม
อืม
ดีเมื่อกี้ยุงที่ตายเนี่ย มันอายุเจ็ดวันพอดี
หกปีหกวันพอดี
หกวันมันมันมันเหลืออีกวันเดียว
<laughs> เหลืออีกวันเดียว
อีกวันเดียว
มันเหลืออีกวันเดียว
อ่าฮะอ่าฮะจริงๆผมไม่ตั้งใจด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย ผมแค่คันแล้วผมไปโดนแล้วมันตายพอดี
อืม อ่า
อืม
อย่างเงี้ยผมบาปไหม
อ่าถ้าถ้าสมมติแบบเกาะ
ไม่ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเลยแล้วไปโดนปุ๊บอันนี้เขาเรียกว่าวิบากกรรมละ
อืม
ของยุง
ของยุงอ่า
อ่า
เออ
แยกแยะแยกแยะได้เลยนะ
วิบาก แยกนะ
เราไม่ได้
อันนี้เห็น
วิบาก
ไปผูก
ชัดนะ
กรรมเขาละ
เราไม่ได้ไปผูกกรรมใหม่ต้องบอกอย่างนี้
เราไม่ได้แบบมึงเกาะกูเหรอ
อ่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อ่
เพราะเราไม่มี
รอแป๊บนึง
า
เจตนาฆ่า
โป๊ะอย่างงี้
เป็นกรรมของยุง
อ่า
อ่าเป็นกรรมของยุง
อืม
เราไม่ได้ไปผูกกรรมใหม่
อ้าวเราก็เอาไม่ได้เจตนานะ
อืม
อ่า แต่จิตใจเราก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยไปโอ้โหมึงตายซะนะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้
คือหมายถึงว่าว่า
ไม่ได้นะ
อืม
เราต้องระลึกด้วย
จิตใจใช่แล้วนึกด้วย
อืม
ว่าแบบอุ๊ยไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ใช่ว่า
มีสติด้วยนะ
คือไม่ได้โอ้โหแม่
พอเห็นยุงแล้วไปถือไม้เทนนิสมากวาดแปะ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 
อืม ไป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 
อ๋ออ๋อ
อันนี้ไม่ได้
โอ้ยเด็กๆทำกันเยอะมากเลย
อืม
เอาเรื่องแบบนี้นะ ผมว่าคือการไม่ฆ่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ใช่
ส่วนเรื่องใครจะบาปใครจะไม่บาปเนี่ย อันเนี้ย
อยู่ที่จิต
ผมมองอยู่ที่ว่าเรารู้สึก
ถูกต้อง
แบบไหนด้วยแต่การทำการฆ่าชีวิตคนหรือพรากชีวิตเนี่ย
ใช่ อืม
บาปแน่นอนอยู่แล้ว
ยังไงก็บาป
แน่นอน
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสิ่งเนี้ย อย่าทำดีกว่า
อืม
อ่าละได้คือละ
เออ ละได้คือละ
ลดได้คือลด
ครับผม
อ่าฮะ
อ่ะดูดีไหมตอบแบบนี้นะ
อ่าใช่
ค่ะ
เอออ่ะฝากหน่อยคุณ
ฝาก <laughs> ฝากถึงเด็กคนนั้นที่ไปซื้อปลานะคะ <laughs> พยายามทำอะไรด้วยสติอะค่ะแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งนี้ควรทำหรือว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำ
ครับ
บางทีมันเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะถ้าศึกษาไปเรื่อยก็เดี๋ยวอาจจะเข้าใจในสักวันหนึ่งเอง
อืม อ่าฮะ อ่ะ พี่โอครับ
อ่าค่อยๆขัดเกลาตัวเองไป
อืม
เอ่อรักษาศีล นะศีลห้าของเรานี่แหละในศาสนาพุทธนะ
ครับ อืม
ปาณาติบาตอืมการลักขโมยผิดศีลในกาม
อืม ครับ
การพูดโกหกสุรา
ครับ
อ่าเราก็มีศีลละประจำใจกันละเพราะเราศาสนาพุทธก็พยายามละแค่ศีลห้านี่แหละ
อืม อืม
ถ้าเราทำได้นี่ก็โสดาบันแล้วนะ
ครับ
อ่า
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เราไว้แล้วเราก็ลองปฏิบัติแล้วพิจารณาดู
อืม อืม ครับ
อ่าฮะพอพิจารณาเกิดปัญญาแล้วเราก็จะเข้าใจกับมันเองแต่ทุกอย่างต้องขัดเกลา
อืม อืม
ขัดเกลาจิตใจ
ครับ
ค่อยๆค่อยๆเหมือนการเลิกบุหรี่
อืม
ค่อยๆค่อยๆลดลดลดจนมันเลิกก็ได้ละไปได้ประมาณแบบนี้
อืม อืม อ่า
อ่าก็ฝากไว้เท่านี้
ครับผม อ่ะฟิล์มอย่าลืมไปบอกเด็กคนนั้นนะ
อือฮึ
ได้ครับ
ให้เรียบร้อยว่า
อ่า
ฝากไปซื้อปลา
เป็นยังไง ฝากไปซื้อปลานะ อ่ะ โอเค ใครอยากจะติดโซลาร์เซลล์นะฮะ
ครับ
ก็นึกถึง Hello Solar แล้วกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น สามกิโลวัตต์ ห้ากิโลวัตต์ สิบกิโลวัตต์ ยี่สิบกิโลวัตต์ อยากจะได้ของดีมีคุณภาพและวิธีการติดตั้งแบบครบครันเลย
ครับ
รวมทั้งมีใบวิศวะเรียบร้อยเลย
อ๋อถ้าเอกสารเอกสารทำให้หมดเลย
อ่า
ทำให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ติดต่อได้เลยที่ Hello Solar นะฮะ หรือว่าคุณสงสัยตรงไหนสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้เลยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ